เหนื่อยกันไหมฮะแฟนนางงามทุกท่านเชื่อว่าใครก็ตามที่เป็นแฟนนางงามช่วงนี้เหนื่อยหนักแน่นอนในการติดตามข่าวสารการประกวด Miss Universe นะฮะ โอเคเราจะงดเรื่องดราม่ากันก่อนนะครับวันนี้อยากจะเข้ามาเรื่องสาระนิดนึงคือเมื่อเช้าเนี่ยนะฮะมีการแถลงข่าวเนาะของกลุ่ม เจ้าหนี้ JKN นะครับที่ เปิดเพจ Facebook ที่ชื่อว่า JKN Bond Holder นะทีนี้ สิ่งหนึ่งที่เขาได้เปิดเผยก็คือ JKN เนี่ยมีหนี้สินอยู่ที่ราวๆ 5-7 พันล้านทีนี้เนี่ยครับหลายคนก็เลยเอาไปดราม่าต่อเกี่ยวกับเรื่องของการเข้าแผนฟื้นฟูกิจการว่าใครกันนะที่จะเป็นผู้เข้ามาดูแลเรื่องแผนฟื้นฟูกิจการตรงนี้เพราะว่าจะต้องมารับภาระหนี้ถึง 7,000 ล้านแล้วก็มีการโยนกันไปกันมานะครับระหว่างว่าเอาซี่ถ้าคุณณวัฒน์เก่งจริงก็เอาเลยเอาซี่ถ้าคุณวิชัยเจ๋งจริงก็เอาเลยนะครับเอาไปเอามาแต่ในความเป็นจริงแล้วอะฮะการฟื้นฟูกิจการไม่ใช่ทางออกสุดท้ายของ JKN นะครับ จริงๆมันยังมีทางออกอีกหนึ่งทางออก ที่หากการฟื้นฟูกิจการไม่สำเร็จนั่นก็คือการยื่นล้มละลาย เพราะทันทีที่เกิดการยื่นล้มละลายเนี่ย เท่ากับ JKN ก็คือจบสิ้นสุดนะครับก็จะมีศาลเนี่ยก็จะให้พนักงานพิทักษ์ทรัพย์เนี่ยเข้าครอบครองทรัพย์สินทั้งหมดของ JKN ไม่ว่าจะลิขสิทธิ์ Miss Universe ไม่ว่าจะที่ดินไม่ว่าจะอาคารจะมีอะไรเหลืออยู่บ้างศาลก็จะเข้าครอบครองทั้งหมด และหลังจากนั้นเนี่ย พนักงานพิทักษ์ทรัพย์เขาก็จะทำการจัดการทรัพย์สิน ส่วนมากก็คือด้วยการขายทอดตลาดนะครับการขายทอดตลาดนี่แหละฮะคือเรื่องน่าสนใจเพราะมันเปิดโอกาสให้หลายๆคนที่สนใจจะครอบครองลิขสิทธิ์ Miss Universe เข้าซื้อได้ ศาลเขาก็จะประเมินราคาเสร็จแล้วขายทอดตลาดเดี๋ยวไม่แน่ใจกระบวนการนะเขาอาจจะเปิดโอกาสให้ ผู้ถือลิขสิทธิ์ร่วมก่อนหรือเปล่าเดี๋ยวไม่รู้หรือเปิดโอกาสให้ คนที่มีความรู้ความสามารถด้านนี้ก่อนหรือเปล่าเบียร์ไม่ทราบแต่นี่คือโอกาสที่ใครก็ตามที่สนใจในธุรกิจนี้มีโอกาสเข้าซื้อและครอบครองเป็นเจ้าของครับโดยที่ไม่ต้องใช้หนี้ด้วยนะเพราะว่าเขาไม่ใช่ JKN ถูกต้องไหมครับเขาเป็นเจ้าของใหม่ที่ไปซื้อกิจการที่ถูกเลหลัง JKN น่ะจบตายไปแล้วคนคนนี้แค่ไปซื้อกิจการนี้มาไม่ได้ซื้อภาระหนี้ด้วยนะครับ ดังนั้นหลายคนที่กำลังคิดว่าเอาซิถ้าเธอเจ๋งจริง เขาไม่ได้รอเข้า ตอนฟื้นฟูกิจการนะฮะ เขารอเข้าตอนที่ JKN ล้มละลายกันต่างหากทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยต่อว่าแล้วถ้า JKN กลายเป็นบริษัทที่ล้มละลายคุณแอนจักรพงษ์ล้มละลายไปด้วยไหม คำตอบคือหลักๆแล้วไม่ ยกเว้นแต่คุณแอนเอาตัวเองเนี่ยค้ำประกัน JKN อยู่ด้วย 1 หรือ 2 คุณแอนเนี่ยเป็นบอร์ดบริหารที่ทำธุรกรรมกับผ่าน JKN อย่างไม่สุจริต อันนี้มีสิทธิ์ที่จะไปกลายเป็นบุคคลล้มละลายไปด้วย พูดง่ายๆอ่ะว่า ถ้าเกิดถึงวันนั้นแล้วคุณแอนไม่ได้ทำอะไรผิด นะครับบริหารแล้วมันเกิดความผิดพลาดใดๆก็ตามจริงแล้วล้มละลาย ตัวคุณแอนไม่ได้ ผิดพลาดนะแต่เรื่องคดีแพ่ง อื่นๆอีกเรื่องหนึ่งนะครับไม่เกี่ยวนะอันนี้เราพูดถึงเฉพาะการล้มละลายของ JKN ซึ่งกลุ่มลูกหนี้เขาอาจจะฟ้องแพ่งคุณแอนเรื่องทรัพย์สินเรื่องอะไรหรืออะไรคดีอื่นเนี่ยไม่เกี่ยวนะเราพูดกันเฉพาะเรื่องคดีล้มละลายดังนั้นเรามารอดูกันนะฮะว่า ถ้าเป็นหนี้ 7,000 ล้านจริงกระบวนการการฟื้นฟูกิจการเนี่ยมันน่าจะยาก แต่เราไม่รู้ว่ามันจะเดินไปถึงวันนั้นเมื่อไหร่นะครับวันที่ JKN ยื่นขอเป็นบริษัทล้มละลายวันนั้นล่ะครับมาดูกันว่า ใครจะกลายเป็นเจ้าของ Miss Universe ตัวจริง